Let's go!
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ดินแดนบุญขุนเขาพนมรังสีสวัสดีนะครับ ครับวันนี้จะเป็น อี พี ที่สองของวัดเขาพนมรังสีนะครับ วันนี้เรามาทำไมอ่าเราต้องมาเจาะลึกแน่นอนนะครับ ครับสิ่งแรกเลยที่เราจะพบนะครับ เมื่อเข้ามาที่วัดเขาพนมรังสี ตรงนี้จะเป็น บริเวณทางเข้านะครับ ก็จะพบ พระ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ปางประธานพรนะครับ จะมีอยู่ประมาณจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ สามสิบหก องค์นะครับ ในแต่ละองค์นั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะมีการพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็สิ่งต่อมานะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปพญานาคพันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของพระอาจารย์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อกันนะครับ ก็แสดงว่าในนี้ทั้งหมด สามสิบหก องค์
Let's go!
พุทธาภิเษกทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วมี สามสิบแปด องค์ อีกสององค์จะไปอยู่ที่วัดเกาะแก้วนะครับ วัดเกาะแก้วประชาสรรค์นะครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันต่อครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ จะพาไปดูรายละเอียดใกล้ๆเลยนะครับ ครับ ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับ พระพุทธรูปปรางประธานพรนะครับ หลวงพ่อท่านตั้งชื่อว่าพระร่วงธรรมฤทธิ์นะครับ พระร่วงธรรมฤทธิ์ขออภัยนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปนะครับ พญานาคพันกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ จุดต่อไปที่พา เอฟ ซี ทั้งหลายไปนะครับ ก็คือศาลา ศาลาพระปางเปิดโลกนะครับ แต่ทางวัดเขาเรียกว่าวิหารนะครับ วิหารพระปางเปิดโลกนะครับ
Let's go!
ขับรถไปจากจุด จากจุดที่แล้วนะครับ นิดนึงนะครับ นะครับ จาก ศาลของพระสยามเทวาธิราชนิดเดียวนะครับ เราก็จะถึงวิหารพระปางเปิดโลกแล้วนะครับ ข้างหน้าเรานะครับ นี่จะเป็นวิหารพระปางเปิดโลกนะครับ ก็จะมีพระศิวลีนะครับ พระศิวลีอยู่ด้านหน้านะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นศาลากันนะครับ
Let's go!
ครับ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ขึ้นไปที่วิหารพระปางเปิดโลกกันนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางเปิดโลกนะครับ ด้านซ้ายมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะครับซึ่ง
Let's go.
หลวงพ่อได้จัดงานวันปิยมหาราชนะครับ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับ ของรัชกาลที่สิบนะครับ แล้วก็มีรูปรูปปั้นของหลวงปู่ทวดด้านซ้ายนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือของเรา ครับ แล้วก็จะมี รูปปั้นของหลวงปู่เครื่องนะครับ จากวัด สระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับ จากวิหารพระปางเปิดโลกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ศาลาหิมพานต์กันนะครับ
Let's go.
จากวิหารของพระปางเปิดโลกนะครับ เราก็จะเดินไปที่ศาลาหิมพานต์นะครับ จริงๆแล้วนะครับ
Let's go.
เดินข้ามถนนไปแล้วก็เดินไปที่ศาลาข้างหน้านะครับ จะถึงนะครับ แต่ผมอยากพาเดินมาทางด้านนี้ดีกว่านะครับ เลี้ยวขวานะครับ เดินตามถนนมานะครับ เดินไปสักนิดนึงนะครับ ประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะเจอจะพบกับนะครับ ช้างนะครับ ช้างเผือกนะครับ มีช้างเผือก มีพญานาคนะครับ แล้วก็มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ พอเลี้ยวขวานะครับ พอเลี้ยวขวาด้านหน้านี้นะครับ เราก็จะขึ้นไปที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันนะครับ ถ้าตรงไปนะครับ ตรงไปก็จะเป็นที่พักของพระนะครับ ที่มาจำวัดอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ พระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ก็จะมีที่จำวัดอยู่สองที่นะครับ
Let's go.
บนเขากับด้านล่างนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาปั๊บเราก็จะพบกับศาลาหิมพานต์นะครับ ตอนนี้เราก็จะเจอกับช้างนะครับ พญานาคราชนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ศาลาหิมพานต์กันนะครับ สิ่งแรกที่ต้องพบกันเลยก็คือบาตรใหญ่นะครับ
Let's go.
ปกตินะครับศาลาหิมพานต์นี่จะเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อพิรักษ์จันทสโลนะครับ ใช้เป็นสถานที่รับแขกหรือนะครับ รับพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เดินทางมาที่วัดเขาพนมรังสีนะครับ พอดีวันนี้หลวงพ่อท่านไม่สบายนะครับ ไปพักอยู่ที่สหธรรมนะครับ ก็เลยว่างนะครับ ว่างผมเลยสามารถถ่ายวิดีโอได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนศาลากันนะครับ
Let's go.
ศาลาหิมพานต์ ครับวันนี้เป็นศาลาหิมพานต์ในวันที่ว่างๆนะครับ ปกติจะไม่ว่างนะครับ จะมี ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ วันนี้เป็นวันที่ว่างเพราะหลวงพ่อไม่สบายนะครับ ครับเนี่ยด้านขวามือนะครับ จะเป็น กุฏิของหลวงพ่อนะครับ ที่หลวงพ่อจะมาจำจำวัดตอนกลางคืนนะครับ ที่นี่นะครับ แต่ถ้าช่วงไม่สบายช่วงพักก็จะไปนะครับ
Let's go.
รับประทานยาแล้วก็พักที่สหธรรมนะครับ เห็นทางแม่ชีว่าช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นเย็นๆเดี๋ยวหลวงพ่อจะเดินทางขึ้นมาที่วัด บนเขานะครับ ครับจากศาลาหิมพานต์นะครับ เราเลี้ยวขวาสักนิดนึงนะครับ จะพบกับ หนุมานกำลังนั่งหาวเป็นดาวเป็นเดือนเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็น ลูกแก้ววิเศษนะครับ ก็จะมีพระธรรมจักรอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งพระธรรมจักรเนี่ยหลวงพ่อเคยนิมิตเห็นในนะครับ นิมิตเห็นในฝันว่าสถานที่แห่งนี้มี ธรรมจักร อันใหญ่ตั้งอยู่นะครับ หลวงพ่อก็เลยมาสร้าง ธรรมจักรไว้เพื่อ เป็นการประกาศว่าสถานที่แห่งนี้คือแดนธรรมนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปขึ้นรถ แล้วก็เดินทางไปที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปี ที่อยู่บนเนินเขานะครับเดี๋ยวเราก็ขับรถขึ้นไปกัน
Let's go.
การไปที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนี้นะครับ จะมี ทางเดินได้สามทางนะครับ สามทาง ทางที่หนึ่งก็จะเป็นทาง บันไดชันหน่อยหนึ่งนะครับ อยู่บริเวณโรงทาน นะครับ ส่วนทางทางที่สองนะครับ จะเป็นผมชอบเรียกทาง ทางพญานาคนะครับ ก็เป็นทางบันไดเดินขึ้นไปสบายๆ ครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ทางที่สามก็จะเป็นทางรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางขึ้นที่เป็นทางสบายๆนะครับ ที่เป็นบันได ไม่ชันนะครับ วันนี้ วันนี้ไม่พาขึ้นนะครับ ไม่พาขึ้นนะครับ รถยนต์พาขึ้นไปนะครับ
Let's go.
เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นกันนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ครับถึงแล้วนะครับ ทางขึ้น ถ้ำ ห้าพันปีศาลาถ้ำห้าพันปีนะครับ อยากพาขึ้นทางนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตพาชม โดยเส้นทางรถยนต์ก่อนนะครับเผื่อ เผื่อนะครับ
Let's go.
ผู้สูงวัยนะครับซึ่งเดินไม่ไหวนะครับจะอาจจะได้ให้ลูกหลานขับรถยนต์ พาขึ้นเขานะครับ ทางสะดวกครับแต่ชันนิดหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันด้วยรถยนต์นะครับ ไปเดินทางกัน
Let's go.
ครับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ทางชันนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้นะครับภาคสดนะครับ พอดีไมโครโฟนมีปัญหานะครับต้องมาอัดเสียงบันทึกเสียงที่หลังนะครับ อย่างนี้จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังลั่นเลยนะครับ ในตอนขับรถขึ้นเขา ไม่เท่าไหร่ในความชันนะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
Let's go.
ครับถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับก็จะเป็น ถ้ำของพระเถระนะครับแล้วก็มีหอไตรนะครับหอไตรจะอยู่ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปบนเนินเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ แต่เราวันนี้เราจะมาที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับส่วน หอไตรกับ กุฏิพระเถระนะครับผู้ใหญ่ นั้นจะไป อี พี หน้านะครับซึ่งเป็น อี พี ที่สามนะครับวันนี้ขออนุญาต เราก็จะจบ ที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับ ที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนี้นะครับบนส่วนบนนะครับ ซึ่งมีลักษณะลักษณะยอดแหลมนะครับ สีทองจะเป็นที่ประดิษประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งประเทศศรีลังกามอบให้มานะครับ เดี๋ยวเราเดิน วนรอบ ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีกันสักหนึ่งรอบนะครับ
Let's go.
ครับด้านหน้าเราก็จะเป็นที่ฉันภัตตาหารของพระภิกษุสงฆ์ซึ่ง จำวัดอยู่บน บนเขานะครับ บริเวณหอไตรนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะพบกับต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ซึ่งเป็นต้นที่มาจากพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ
Let's go.
จากต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ เราเลี้ยวขวาสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะพบกับสระโบกขระฉับพพันลังสีนะครับ ครับมาแล้วครับสระโบกขระ ฉับพพันลังสีก็จะอยู่ด้านหน้าของ ถ้ำ ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับ วันนี้ปิดประตูนะครับ ถ้าไม่ปิดผมจะพาเข้าไปละ พอดีไม่ได้ขออนุญาตทางวัดนะครับ ข้างหน้าก็จะมีพระร่วงธรรมฤทธิ์นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่สององค์นะครับ
Let's go.
จากศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับ ก็จะพา เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ไปที่ลานธรรมนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนยอดสีทองครับ ที่แหลมๆครับ เป็นที่ประดิษฐานของ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปที่ลานธรรมนะครับ พุทธสถานลานธรรม ที่นั่นก็จะมีพระร่วงธรรมฤทธิ์นะครับ ประทับยืนอยู่สององค์นะครับ
Let's go.
ครับจากพุทธสถานลานธรรมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้พามาที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีก่อนนะครับ มาแล้วครับ สถานที่นั้นคือ อสุภสัญญาสถาน อสุภสัญญาสถานคืออะไร ก็คือสถานที่ที่ให้ พุทธศาสนิกชนนะครับ ได้ปลงนะครับ ปลงสังขารว่าคนเรานั้นมีการเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ซึ่งในอสุภสถานนะครับ อสุภสัญญาสถานนั้นก็จะมีสรีระสังขารของพระสงฆ์สองรูปซึ่งมรณภาพไปแล้วนะครับ เป็นพระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาพนมรังสีนะครับ สองรูป นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อีกด้านหลังหนึ่งก็จะเป็น
Let's go.
สรีระสังขารของแม่ชีนะครับ สองท่านเหมือนกันนะครับ ก็เป็นที่เตือนใจว่าคนเรานั้นมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทั้งสองท่านนั้นนะครับ พระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ทั้งสองท่านนะครับ ไม่เน่าเปื่อยนะครับ ก็จะอยู่ในโลงแก้วนะครับ เหมือนกับ แม่ชีทั้งสองท่านเหมือนกันนะครับ
Let's go.
ครับจากอสุภสัญญาสถานนะครับ จะพา เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ไปที่หอกลองนะครับ หอกลอง ครับที่เสาไฟฟ้านี้นะครับจะมีรูปพระรามพระ พระรามแผงสอนนะครับ มีความหมายก็คือ หลวงพ่อบอกว่านะครับ จะพยายาม แพร่นะครับ เผยแผ่พุทธศาสนาให้กว้างไกลนะครับ แล้วที่บริเวณเสาไฟก็จะมีเรือสุพรรณ เรือสุพรรณหงส์สีทองนะครับอยู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ยังเป็นสระโบกขระฉับพระพันรังสีนะครับ
Let's go.
ครับหอกลองนะครับหอกลอง แต่แล้วเราก็จะ พา เอฟ ซี นะครับเดินลงเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ให้เห็นว่าทางไม่ได้ชันเท่าไหร่นะครับ เหมาะกับการเดินขึ้นมานะครับบนเขา ที่ศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับ
Let's go.
ครับเราจะลองลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ
Let's go.
ครับลงเพื่อเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ ครับสำหรับใน อี พี ที่สองนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ก็จะหยุดที่นะครับศาลาถ้ำ ห้าพัน ปีนะครับ ส่วน อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี สุดท้ายนั้นก็จะเป็นการไป ชมนะครับ หอไตรนะครับ กุฏิ พระเถระผู้ใหญ่นะครับ ข้างบนเขานะครับ เราก็จะจบคลิปของวัดเขาพนมรังสีนะครับ ทั้งหมด สาม อี พี นะครับ ครับไงขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ถ้าสนใจไงก็มาชมได้นะครับ วัดเขาพนมรังสีตั้งอยู่ที่หมู่ สิบห้า นะครับ บ้านเขาชี ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลไม่ไกล ข้างบนนะครับ เห็นสีทองทองจะเป็นที่ ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ